โอ้เจ้า เอ๋ย เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ยังมีใคร หา หรือไทยห่วงหา โอ้เจ้า เอ๋ย
ชื่อ
หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบที่แรงมาทั้งวันอะไร ลงติดห้องที่สบายลงติดห้องที่สบายถึงเป็นกระต่ายหมายฉันก็ยอมก็เมื่อใดที่ลงเมื่อใดตัวจองกันบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันนี้จะพาจะหล่นโลก ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่หมดถึงความหวัง
พบกับช่อง GREENTEA TV ครับ วันนี้เรามา วัดโพธิ์หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามครับวันนี้มีงานนะครับ ไปดูในงานกันครับ
อายุเล่นกำแพงเจริญ กำแพงเจริญ
เข้ามาข้างในครับก็จะมีการ วัด อืมไฟแยงตาย โอ้โทษนะครับครับ อ๋อ
พี่มอนโดนตาตาจะบอดไปเนี่ย
บอดครับ เดินเก็บฟุตครับ เอ๊ะเหมียว เฮ้ยอันตัวนี้ไหม เฮ้ยกันหน่อย อืม เดินหันตูดให้
และสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญสาธุ
ครับมาข้างในก็จะมีพวก ทีนี้ก็จะมามี อ่า รอยครับ เขียน ราคาแค่หนึ่งร้อยบาทแค่นั้นเองครับ แล้วก็มีเทียนนะครับข้างในครับราคา
วันเดือนปีเกิดค่ะ
ราคาสี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยว
ไออุ้ย
แล้วก็มีจุดที่เอาไว้เขียนนะครับ มีน้ำพุครับ อ่า อยู่ข้างในครับ อ๋อ นี่ก็จะเป็น โคมนะครับที่เราเขียนไว้ครับ คำอธิษฐานต่างๆนะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับ ฝั่งนี้ก็จะ สามารถ มาห้อยโคมกันได้นะครับตรงนี้ เพราะว่า ประดับอย่างสวยงามนะครับ นะครับผมเยอะแยะมากมายครับ โอ้โหนี่ ครับ มันก็จะเป็น เวทีครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ดูทางฝั่งนู้นกันต่อนะครับฝั่งเวทีครับ โซนต่อมาครับก็จะเป็น เราไปดูทางเวทีกันต่อนะครับ
จะหลับจะฝันเอาหลักทางนี้ไปก็นอนคิดว่าคนจะอ่อนเวลานอนฝัน หลับไหลก็ความคิดฟังคำก็ต้องมาแพ้ใจไว้ให้ดีทำเต็มที่เพื่อวันข้างหน้า บ่ท้อถอยทำตามที่ทอยพระพุทธเจ้าชีวิตของเราสิดี สิดีแท้ ขอบพระคุณพี่สาวคนสวยที่ร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ มาแล้วกันหัวแล้วกัน
คนเยอะมากครับ
เอาพี่น้องพี่น้องไปเอาบุญบั้งไฟเขมรศรีสะเกษต้องกันมาเด้อ เอาไปเอาบุญบั้งไฟเขมรไปบุญเขมรมามามา
ใช่
ครับแล้วจะไปครับบุญบั้งไฟถิ่นเขมร
ถึงเมืองอีสานเฮาถิ่นเมืองศรีเก่า เกิดไกลแดนดินอีสานใต้หัวซื่นอายดับเพมีดอกเนียนเจิดเอ้ยเจินบองพระอุ่นสนองเพเมื่อพี่มวนมือสันวันดีงานที่พี่อันโมโอน
เดือนหกลงเข้ามาวันสามาโฮกันประเพณีวัฒนธรรมลำลำแดนที่ไทยเฮาสิสัญญาพระพุทธสืบตำราโบราณเราบอกสักคนเก่ามาได้สุขเจ้าเอาไปสลับชีวิตแค่ใจ
โซนต่อมาข้างในครับ อ๋อ ค่อนข้างที่จะมืดนะฮะ ตรงนี้ นี่ค่อนข้างมืดนิดหนึ่ง โอ้โหมีนางแบบด้วยโอ้โห เอ้าหนีเฉย <laughs> โอ้โห บรรยากาศข้างในครับคนก็ เริ่มเข้ามาถ่ายรูปนะครับ ของเราเนี่ยสวยงามมากนะครับ มีเทียนข้างล่างนะครับ ค่อนข้างที่จะบรรยากาศแบบโอ้โห สวยงามจริงครับ เดินเข้าไปดูข้างในครับว่าเป็นยังไงครับ จะมีไฟ สปอตไลท์นะครับ แล้วก็กลิ่นไปด้วยกลิ่นเทียนและกลิ่นกลิ่นธูปนะฮะ คุ้งคลุ้งกันไปฮะ ครับได้บรรยากาศมากครับเนี่ย หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาตินะฮะก็ มาเที่ยวกันนะ โอเคครับ มุมนี้มุมนี้สวยมากครับโอเค นี่ก็เดี๋ยวลองวนไปอีกรอบหนึ่งตรงนู้นนะครับ โอ้มีเป็นควันบรรยากาศจะกันแบบว่าหนังแบบ หนังผีเลย
เขาจะมีช่องของเขาแต่เขาจะไม่บอก
ครับทีนี้ นี่ครับดูนะครับมุมมุมนี้ ตรงมีไฟครับโอ้นี่แบบ อลังการงานสร้างมากครับ นี่ก็จะเป็นพระวันเกิดนะครับฝั่งขวานะ เราก็จะเดินวนออกไปทางด้านหน้า นะครับของวัดนะครับเนื่องจากผม คนไหนที่มาถ่ายรูปก็มากันได้นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันนะครับ โอเคครับมาตรงด้านหน้าครับ ก็จะมี ของขายกันนะฮะ มีอะไรบ้างเอ่ยมี ฟาร์มผึ้งนะ นี่ครับคนไหนที่มาก็ อาหารไทยนะฮะ มี ครับผม แล้วก็มีผ้า ผ้าไหมครับครับผม มีเป็นเสื้อด้วยนะ นะครับตอนนี้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมามีร้านมาออกบูธกันเยอะพอสมควรนะฮะ มีขนมด้วยครับตรงนี้มีขนมด้วย มีเป็นกระเป๋ากระเป๋าผ้านะครับ ราคาเท่าไหร่ ร้อยเก้าเก้าเองครับผม โอ้โห เดี๋ยวครับแหมขายครับผม ตรงนี้ก็มองไปทางไหนก็จะมีมุมถ่ายรูปได้หมดเลยนะ ตอนนี้ แสงก็ค่อนข้างจะสว่างนะตรงนี้ มันมีร้านค้าต่างๆมาออกบูธนะมีทั้งของกินของใช้ของ ต่างๆนะครับ โอ้โหนี่แบบ
วัฒนธรรมบุญบั้งไฟเขมรเนี่ยเขาจะเอาผ้าไหมนะครับไหมแท้
แบบ
มาผูกหางบั้งไฟเพื่อความเป็นสิริมงคล
ใจมากครับ
โมเลงโมเลงบั้งไฟเด้อโมเลงอำไพเด้อ
รูปปั้นยามค่ำคืนนะครับ โอ้โห เราอยู่จุดตรง โอ้โห ครับ คืนนี้ถือว่าสวยงามจริงๆนะ มันจะมี <coughs> รูปปั้นประดับประดาด้วยไฟนะ อย่างเงี้ย อืม ครับไป โซนทางด้านหน้านะครับผม ออกมาอีกโซนหนึ่งละผมก็ไม่รู้ผมตรงไหนนะ โอ้โห เริ่มจากด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โหมีของกินด้วย มีเครื่องประดับด้วย ขนมทุเรียน รูป โอ้ โหมี เยอะแยะนะครับ ครับอืม อืม เป็นข้าวแตงข้าวเกรียบนะครับโอ้โห คนเต็มนะครับร้านนี้เดี๋ยวค่อยมาเนี่ย รอคนซาแป๊บหนึ่งผมจะมา ปลาร้า เออ ต่อครับโซนต่อไปนะฮะ มีเครื่องประดับต่างๆนะ แล้วก็ข้างร้านเขาก็จะเริ่มเก็บกันแล้วนะฮะ เพราะว่าเวลานี้ก็ค่อนข้างดึกแล้วนะสองทุ่มสี่สิบสี่นาทีแล้วครับตอนนี้ ก็ค่อนข้างที่จะดึกแล้วนะฮะวันนี้ ผมมาก็สองทุ่มแล้วนะ ถือว่าประดับไฟ สวยงามนะ มี มากมายนะขนมขนมของกินอาหารนะฮะเครื่องดื่มต่างๆนะครับ นี่อะไรอันนี้มีพระด้วยครับ มีมีผักขายด้วย มี มี ขนมฮะ ไดฟุกุนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวเราลองมาลอง ชิมหน่อย ชิ้นละห้าใช่ไหมครับ
จ้ะ
เอายี่สิบพอครับ
เอาป่ะ อย่างเดียวเหรอ
อย่างเดียวครับ
ยังไม่ได้ชิมแต่ว่า
อันนั้น
เอาป่ะ
นั้นไส้อะไรครับ สีดำ
ไส้ถั่วทั้งนั้นแต่อันนู้นไส้เค็มอันนี้ไส้หวาน
เอาอย่างละสองเอาอย่างละสองก็ได้ครับเปลี่ยน
อย่างสองอย่าง
เปลี่ยนใจนะ ใจอย่างละสองนะ
จ้ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อย
อันนู้นไส้เค็มอันนี้
ไอ้ที่แบบที่ซื้อเคยไปกินอ่ะ
ครับ
ไข่หงกระเป๋าโบราณจ้า
ลูกเล็ก
หนึ่งร้อยครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ให้ตังไปอันหนึ่งอ๋อเอาไม่ถุงเอาใส่ลงมาเลยก็ได้
ตอน แปดสิบบาทครับ
อ่ะใส่ลงมาอีก
ทอนแปดสิบนะครับขอบคุณครับ
อะไร
นะครับขอบคุณครับ เรามาลองชิมดูนะฮะว่า รสชาติเป็นยังไงครับ ชิ้นละห้าบาทแค่นั้นเองครับคุณยายอุ่นๆเลย อืมอร่อย อืมแนะนำ แนะนำเลย ผม อืม นุ่มเหมือน เราเราไปกันต่อครับอืม นี่จะมือ ต่างนะครับ ของกินเยอะมากครับ เดินต้นต่อไปครับ บาร์ร้านก็ค่อนข้างเก็บกันแล้วเพราะว่า ดึกแล้ว อืม อืมขายปลาทูนะกุ้ง ข้าวเกรียบนะครับ นี่อะไรเนี่ย คุกนะฮะ โอ้โหคนเยอะมากนะ เดินดูกว้างๆตีวงกว้างๆไปก่อนครับ ร้านค่อนข้างเยอะนะผมอาจจะไม่ได้แวะทุกร้านนะครับ อาจจะเดินผ่านๆไปคนไหนร้านไหนก็ไปกดพอสดูได้ครับ มาแล้วแล้ว มีประดับประดาไฟสวยงามมาก อืม อืม เกี๊ยว มีน้ำนะ อืมแล้วทีนี้ก็ เดินไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดินไปให้สุดทางครับ นะครับ มีปลาหมึกด้วยฮะปลาหมึกร้านเนี้ย อันนี้มีร้านอ่าเช่าชุดไทยด้วยครับ เช่าเหรอเอาถ่ายรูปชุดไทยครับ เป็นถ่ายรูปชุดไทยไม่ได้เช่าขออภัยครับมีร้านอันนี้ ก๋วยเตี๋ยวไก่มันละมังนะครับโอ้ขนม โอ้ยร้านคนร้านนี้คนเยอะนะครับ ไปก็ทอดมันปลากายครับ อืม วันนี้ร้านรวงเยอะมากครับ น่ามาเก็บฟุต มีโรตีสายใหม่ด้วยนะ มีเสื้อผ้ามีน้ำสมุนไพรนี่มีซูชิสิบบาทแค่นั้นเองนะครับ ก็จะเป็น ปังเวอร์นะครับ อันนี้ก็ร้านที่ดังเหมือนกันครับปังเวอร์ สบายใจแล้ว เรียกว่าพบกับช่อง GREENTEA TV ครับวันนี้ เราก็จะมา งานวัดนะครับ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับโซนด้านหน้านะครับก็จะมีพี่ๆสามล้อคอยให้บริการนะฮะ โซนตรงกำแพงวัดก็จะมี ร้านอาหารร้านค้าต่างๆนะฮะ คนไหนมาก็น่ากินทุกอย่างแล้วดูเลยครับ ครับผมต่อไปก็จะเป็นปูม้านะครับ ตัวละยี่สิบยำฟรีนะฮะโอ้โหนี่น้องเขาสนใจปูม้า มี ผัดไทยเมืองนนท์นะฮะนี่ร้านนี้ก็อร่อย ไปนะฮะต่อไปฮะน่ากินนะ แล้วก็มีอะไรเอ่ย ติดมันเนื้อย่างโคขุนนะครับเนี่ยร้านหนึ่ง
กาก้าเอาเนื้อย่างไหม
ขออนุญาตนะครับ โทษนะครับ ต่อมานะฮะ โอ้โหนี่ก็จะ เป็นน้ำผลไม้ปั่นนะสมูทตี้นะฮะ ผลไม้ปั่นน้ำตาลนะ อันนี้เป็นอ่า นกกระทาขันรังสิตนะฮะเนี่ยครับผมก็ดู นี่ก็เป็นหมึกนะครับ หมึกย่างนะครับ ไข่ก็มีนะครับ ตัวใหญ่ครับ มีเฉาก๊วยด้วยนะครับอืม นี่อะไรเอ่ยน่ากินจัง ห้าสิบบาทเอง ข้าวโพดคลุกเนยนะครับ อันนี้เสื้อนี้อย่างเท่ฮะ โอ้โห มีแสงแบบชิดจัด อย่างสวยครับ ไฟนี่โอ้โห